สบายดียามเช้าพ่อแม่พี่น้อง แสงแรกของวัน ตะเว็นกำลังโผล่ขึ้นมานะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เมืองอาสพังทองคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้พาแม่ใหญ่ขึ้นมามื้อวานนี้ ทำอิฐน่ะว่าสิขึ้นมาวันศุกร์ ก็เลยพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขึ้นมา บรรยากาศเย็นเย็น โผล่มาฮอดตลาดเมืองพะลานไชพี่น้องเอ้ย คนเราไปทางใดล่ะบัดนี้ คือย่างลั่วลั่วไปเรื่อยเรื่อยวะ <coughs> ย่างลั่วลั่วหั้นบ่ได้อิสัง อ้าว ใส่แม่บักเทศนำแม่
จะได้จะไปใส่เจ้า
มีหยังหั้นน่ะ ปลาบ่
เอาบ่ ไปอยากเขาว่า
<coughs> เห็ดบด ในมะขาม
อืม
<coughs>
เออ
หม้องมันบ่
มันบ่ส้มหมากม่วงมันเป็นหมากม่วงสีทองบ่ส้มบ่หวาน
อืม
อันนี้ก็แม่เขาสิ
อยากได้เสื้อผ้าบ่คุณแม่
ย่างกับเรื่องเพิ่น
หิวข้าวเดะ หิวตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ได้ อ่า นอนตื่นมาแล้วคืออยากเขาคือดึก
อีแม่หมากโมอยู่ทางหลังก็มีเดะ
เพราะ
นั่นเด้น่ะหมากโม
เออพุ่นเนาะ
<laughs>
อืมในกองโม่เนาะ
บ่มี <laughs>
สามสิบห้าพันตัวแขนยาว
จัดไปเจ๊ อุ๊ย หมากส้ม ลำไย
ไง
เอ้า คนขาย คนขาย เอาหยัง เอาหมากกะทันบ่ อืม
เออ
อืม
ก็มา
คันแม่นลูกสาวมานี่พอแรงนะ
อืมเดี๋ยวนะ
ร้านแตก
อืมมันใจงามเลยเนาะ
<coughs>
มาข้ามให้งามงาม อ่า
อืม แต่นางเห็นเหยื่อนะ อืม งามเนาะหมากกะทันเนาะ
แม่เกี่ยงไป
อืม เซาแหน่ <laughs> น่ะเซนะ บ่มี
เลยดิ
เจ้าเคยมาฮอดแล้วบ่นี่
อืม
เซซำซอยนี่
น่ะคือ
<coughs> ขัวมิตรภาพลาวฮังการี ป๊า
ไม่ค่อยลูกกันนะ
เซซำซอย โอ้ย ลายตาเด้อีแม่ ส่องไปละลายตาเด้ เล่นอยู่พี่บ่หรือเล่นอยู่พู้น <coughs> ขัวเซซำซอยพี่น้อง โอ้ย บักกว้างๆเนาะ ป๊าด ตัวสมาสูงแท้บ่ฮึ โอ๊ย มันคือโยนจั่งซี้ มันคือโยนแนวนี้ ด้านนั้นก็เขาเจ้าก็สิกั้นน้ำไว้เนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเขื่อนแต่ว่ากั้นน้ำไว้บ่ได้สูง พอให้น้ำไหลตลอดแบบนี้ แนมไปผัดเห็นโรงเรียนพี่น้องเอ๋ย โรงเรียนแคมเซ เซซำซอย เมืองพะลานไช แขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาว ไปเด้อ หวาดเสียวเดะ ยามสงกรานต์เล่นในนี้บ่ เป็นตาม่วนเนาะ ลงไปจกกันในน้ำติสู <laughs> เออ เป็นตาม่วน เป็นตาม่วน
ใช่หน่วยได้เหรอ
หน่วยงามก็มี อ่า หน่วยยาว มีหน่วยสั้นหน่วยยาวนำติ
<laughs> มีในสัตว์ใน
อืม
ตัวใด สิบห้าพัน อืม
บ่หน่วยสั้นนี่เท่าใดซะ
สิบสิบห้า
อืม ตัวใดสิบนะ
สิบ สิบห้า
สิบกับสิบห้า
เอาแบบใด
หน่วยยาวบ่เอาดอก บ่อยากเชื่อมัน
ตัวยาวนี้
บ่เหลืองบ่นี่
เออตัวนั้นเหลือง
บักม่วงเหลือง
ซุ่มในแดง
หน่วยเท่าใดก่อบักม่วงเหลือง
สิบห้าพัน
เท่าใด สิบห้าเบิดนี้
บ่ตัวใหญ่สิบห้าตัวน้อยก็สิบ
ตัวใดสิบ
ซ้ำนี่สิบ
ป๊าดโต ปิ้งไก่ไฟลุก
หน่วยละสิบไก่หลาย
เผ็ดบ่น่ะ
เออ พ่อแม่พี่น้อง
อืม เอ้า คือจั่งว่าเห็นปลาดุกบักหลายหนึ่งเมื่อกี้น่ะ
ปลาดุกก็สิบพัน
สิบบ่นี่นะ
สิบ
ดุกละนี่ปลาดุกพัน
ดุกพัน
อันนี้ได้สอง
เออ
สิบพัน
ปลาดุกพัน
ไก่พัน อันนี้ไก่ลาด
คือเราเห็นอั่น
อันนี้อันนี้ไก่ขาว
ไก่ลาด
มันมีเครื่องในนำเมื่อกี้น่ะ
มันเป็นสีแดงเนาะ
แม่น
เอาแหน่ปิ้งปลาดุกเนาะ สองโต
ไก่ใหญ่แล้วตัดไก่ลาดธรรมดา
อือฮึ จะมันจะอูดเขาเนาะอันนี้ก็ ความตั้งใจสิมาซื้ออั่นซี้น
ไข่ปิ้งปิ้งไก่
ซี้นอั่น
ไข่ปิ้งเนี่ยบ่ซื้อว่าหมายหาพัน
ไข่ปิ้งหรือไข่นึ่ง
เอาบ่
ไข่นึ่งแล้วมาเสียบ คือจั่งว่าเห็นอั่นมันมีเครื่องในนำ นี่เด้นี่ยังบ่ทันสุกบ่
อืมไปก่อน
ตอนย่างเข้าไปน่ะมันมีเครื่องในนำ
เออเบิดแล้วปล่อยนี่นะ
โอ้
ไม่ตัวแรกกับคนเลยนะ
ห้าพันนูไก่ลาดสามใหม่นี่
มีปิ้งเป็ดนำนะพี่น้องเอ้ย
เออ
ห้าพันบ่นี่ปิ้งเป็ดเพิ่นนี่หรือสิบ
สิบห้า
สิบห้า <laughs> มาฮอดเรือนแล้วทุกคน
ไปเด้อพ่อใหญ่ตีเด้อมาพี่มาพี่พ่อใหญ่ตีตีมาพี่สวัสดีอ่าคุณจะพามากินนี่มามาเลย
กลับมาตำบักหุ่งคือเก่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ว่าไงคะ กูบ่ถามมึงดอกค่ะ มึงฆ่าเชื้อแล้วมือมึงน่ะ
ค่ะแล้วลงไปล่าง
อีลอยเมื่อคืนน่ะล่างปากล่างคออยู่มันนอนข้างอานะ
เอ้า
ป้าโดนพัดเขียวพัดยังเรียบร้อย
โอเคพี่น้องส่ำนี้ละเด้อพี่น้องเด้อ
อันมาคอนอนข้างอา
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า